สวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับจากคลิปที่แล้วครับ เรื่องโครงสร้างของทุเรียนกับขนุนได้ความรู้มากเลยครับ มาวันนี้ท่านอาจารย์จะสอนเรื่องโครงสร้างอะไรกับพวกเราครับอาจารย์ครับ
ก็จะเป็น ส้มโอ
ส้มโอ
กับเงาะ
แม่กำลังต้องการประเด็นนี้พอดีอาจารย์ส้มโอครับอาจารย์
นะครับ ได้ครับ
ครับช่วยสอนพวกเราหน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับ นิสัยการออกดอกของทั้งสองอย่างเนี่ย
ครับ
นะ มันก็จะคล้ายกัน
ครับ
แต่ต่างกันนิดนึง นะ ที่คล้ายกันก็คือว่ายอดชุดสุดท้ายเนี่ย
ครับ
นะคือใบชุดสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีอายุ90วันขึ้นไป
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกัน
ครับ
ทุเรียนก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่ต่างกันก็คือเมื่ออายุครบแล้วเนี่ย
ครับ
ยอดที่ผลิขึ้นมาเนี่ยนะสำหรับในตัวเงาะ มันจะเป็นดอกเลย
อืม
ในขณะที่ส้มโอ นะ ยอดที่ผลิขึ้นมาใหม่จะเป็นมียอดอ่อนแล้วก็มีดอกติดมา
ครับ
นะซึ่งมันจะต่างกันตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่ายอดเดิมเนี่ยนะจะต้องมีอายุ90บวกวันขึ้นไป
ครับ ครับอาจารย์ครับ
นั้น ตำแหน่งของการออกดอกมันอยู่ที่ปลายยอด
ครับ
นะเมื่อปลายยอดที่ออกดอกแล้วนะมันก็จะหมดสภาพใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่าการเป็นการสิ้นอายุขัยของเนื้อเยื่อบริเวณนั้น
ครับ
นะ ตาที่อยู่ถัดลงมานะก็จะเจริญขึ้นมาแทนที่
ครับ
นะครับ ซึ่งลักษณะอันเนี้ยนะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมทรงพุ่มได้ไม่ยากโดยการถอนกิ่งลงมา
ครับ
นะเราถอนสั้นลงมาได้ให้ปลียอดใหม่ได้
ครับ
นะครับอันนี้ ทำให้ เราสามารถลดขนาดของทรงพุ่มลงมาได้ค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย เรื่องของการคุมทรงพุ่มลักษณะเนี่ยจะ ไม่ค่อยมีการพูดถึง
ครับ
เอกสารคำแนะนำอย่างของเงาะเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากของเงาะของส้มโอเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากเลยครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงาะเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่โตเร็ว นะครับ มีเอกสารคำแนะนำมีแต่บอกว่าการตัดแต่งกิ่งให้ตัดแต่งกิ่งกระโดงกิ่งที่อยู่ในทรงพุ่ม นะ ที่ไม่ได้รับแสงให้กำจัดออก
ครับ
แต่กิ่งที่มันยืดออกไปนอกทรงพุ่มเนี่ย ไม่มีการพูดถึงเลย
ครับ
นะเอกสาร ไม่มีเอกสารไหนพูดถึงเลยตรงนี้
อืมครับ
นะ เสร็จแล้วชาวสวนก็เลยไม่กล้าตัด
ก็ปล่อยเลยสิอาจารย์
นะพอปลูกระยะ8 เมตร
ครับ
นะพุ่มชนกันทำยังไงล่ะ
ครับ
มันก็ชนก็เบียดมันก็ขึ้นไปทางสูง
อืม
ก็ต้องตัดสินใจ ตัดออกต้นเว้นต้นต้นเว้นต้นจนกระทั่ง นั้นไอ้โครงสร้างของต้นเงาะที่เหลืออยู่มันก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ๋อตัดต้นเลยครับอาจารย์
ครับตัดต้นทิ้งไปเลยแล้วเหลือบางต้นไว้
อ๋อแทนที่จะตัดแขนงนะอาจารย์
นะ ครับการที่จะซอยสั้นเข้ามาแต่ไม่มีใครกล้าทำไงเพราะไม่มีเอกสารคำแนะนำเชิงวิชาการให้
อืม ครับ อ๋อครับ
ก็ปรากฏว่า ทรงพุ่ม มันแผ่กว้างไปถึง20กว่าเมตรถึง25เมตรก็มีของต้นเงาะ
ครับ
นะครับ นี้พอมาระยะหลังเนี่ยเร
ครับ
ิ่มมีการเรียนรู้กันมากขึ้นก็มีการ ควบคุมทรงพุ่มโดยการทอนสั้นลงมาที่เราเรียกว่าการทำสาว
ครับ ครับ
นะจากนิสัยของ ทั้งเงาะของ ส้มโอเนี่ย เราสามารถที่จะควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในกรอบ นะที่จำกัด
ครับ
หรือ เราเอามาใช้ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นเชิงของการปลูกแบบระยะชิดได้
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่มาดูโครงสร้างนิดนึงนะครับ
โครงสร้างแรกนี่เป็นของ
ใช้ได้ทั้งสองอันนะโครงสร้างอันนี้ใช้ได้ทั้งเงาะกับ ส้มโออยู่ที่ว่าระยะปลูกมันจะต่างกัน
อืมครับ
นะครับ สำหรับส้มโอนะครับระยะปลูกนะฮะ
ครับ
แนะนำให้อยู่ที่4x6 หรือ5x7 หรือ 6x8
ครับ ครับ
นะครับเนื่องจากส้มโอ ติดผลเนี่ยผลมีขนาดใหญ่มาก นะครับ
ครับ
ก็เลยแนะนำให้ใช้ ระยะปลูกลักษณะนี้
ครับ
นะสำหรับเงาะนะครับแนะนำให้ใช้ระยะ3x5 ได้
ครับ
นะครับ หรือว่า4x6 ได้
ครับ
นะครับ คงไม่มีใครปลูกเงาะ8 เมตรแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
นี่พอเราใช้3x5เนี่ย ไร่หนึ่งเราจะปลูกได้อยู่ที่ประมาณ105 ต้น
ครับ
นะครับ แล้วเราคุมทรงพุ่มงั้นเงาะทุกลูก ทุกช่อเราสามารถใช้มือเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดเลย
อืมครับ
ถ้าเราใช้ระยะขนาดนี้
ครับครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้บันได
ครับ
หลักการก็คือ เราจะเลี้ยงโครงสร้างขึ้นมา
ครับ
นะครับ แล้วก็ไว้ส่วนของหน้าแข้งเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ประมาณ80 เซน
80ครับ
นะครับ80 เซน นะแล้วก็สร้างแขนงขึ้นมาตรงนี้ อยู่3ลำหลัก
อันนี้ทั้งเงาะทั้ง
ทั้งเงาะทั้งส้มโอ
ส้มโอนะครับอาจารย์ครับ
นะครับ 3แขนงหลักให้กระจาย
ครับ
ไป รอบ โครงสร้าง
ครับ
นะครับ ในการกระจายไปรอบโครงสร้างตัวนี้ก็เพราะฉะนั้นกิ่งต่อกิ่งก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณ120องศา
ครับ
ในมุม นะครับ หลักการของเราก็คือเราจะไว้ตรงนี้นะครับและเสร็จแล้ว เริ่ม ไว้แขนง นะพอแขนงเราได้ขนาดปั๊บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50เซน
ครับ
หรือประมาณ 70-80 เซน เราตัดลง นะเสร็จแล้วมันก็จะแตกแขนงออกมาจะเลือกไว้3นะครับ
ครับ
และแขนงพวกเนี้ยนะ พอยืดออกไปได้ประมาณสัก50ถึง 70-80 เซนแล้วก็ตัดปลายลงมา
อาจารย์ครับตรงนี้ผมขออนุญาตนิดนึงครับผมขออนุญาตแปลงร่างเป็นเกษตรกรนิดนึงครับ
ครับ
ถ้าอาจารย์ไว้แค่3แขนงเนี่ยผลผลิตมันก็น้อยแล้วก็ดูมันจะเล็กไปไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดแบบนี้ครับอาจารย์
ไม่เล็กครับ
ส้มโอนะครับอาจารย์
ไม่เล็กครับเพราะว่า
ไม่เล็กใช่ไหมครับอาจารย์
จากลำต้นหนึ่งเราไป3
ครับ
แต่ละลำแตกอีก3
โอ้อาจารย์ต้อง13927นี้ใช่ไหมครับโอ
ใช่ครับ
้
นะครับเพราะฉะนั้น1ไป3ไป9ตรงนี้สำคัญ
ครับ
27นี่บวกลบได้
โอ้ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น27เนี่ยมันอยู่ตรงปลายซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะไว้ผลผลิตแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วครับ 13927อันนี้ทรงพุ่มอัจฉริยะของอาจารย์เลยนะครับอาจารย์
นะครับ นะครับนี่คือทรงพุ่มที่เราใช้หลักเป็นแบบทรงพุ่มทรงกลม
ครับอาจารย์
นะครับ เราจะเปิดตรงกลาง เพื่อให้แสงส่องผ่านได้
ครับ
มุมกิ่งก็ประมาณ60องศาเหมือนกัน
อาจารย์แล้วแขนงความยาวประมาณสักเท่าไหร่ดีครับอาจารย์
ก็
เมื่อกี้ที่บอก
เมื่อกี้บอกประมาณ50 ถึง 70 นะแล้วตอนนี้ก็มาอีก50
50 70นะครับ
ถึง 70นะครับ
อ๋อครับ ก็ใช้13927 นี่แหละ
ก็1 3 9 27ในหลักการนี้นะครับ
ครับผม ครับครับครับ
กับก็หลักการง่ายๆไม่ยากเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็หลักๆก็คงมีลักษณะอันนี้นะครับ
ครับ
คงไม่ได้มีอะไรมากมายมากนักซึ่งหลายๆพืชก็สามารถใช้ในหลักการตรงนี้ นะเอาไปประยุกต์ได้
อาจารย์แล้วส้มโอนิดนึงครับอาจารย์ถ้าทรงพุ่มแบบนี้ไว้จำนวนผลต่อต้นจะ
อยู่ที่ระยะปลูกไง
อ๋อครับครับ
อยู่ที่ระยะปลูก
ครับ
ระยะ4 คูณ 6เนี่ย นะ80 ถึง 120 ลูกไว้ได้
ครับ
นะครับ80 ถึง 120 ลูกสามารถไว้ได้
ครับครับ อาจารย์เรื่องเงาะขออีกนิดเดียวครับอาจารย์การเปลี่ยนเพศดอกนี่ยังไงนะครับอาจารย์ถ้าทรงพุ่มแบบนี้เรื่องการเปลี่ยนเพศดอกอะไรนี่ยังมีความจำเป็นเหมือนเดิมไหม
เหมือนกัน เหมือนกันเนี่ย คือ มันคนละส่วนของการจัดการทรงพุ่มแต่ในหลักการของการเปลี่ยนเพศดอกมันก็คือจะต้องทำ
ครับ ครับอาจารย์ขอนิดเดียวครับขอสักนิดนึงครับเรื่องการเปลี่ยนเพศดอก
ครับอันนี้เราเคยคุยกันมาอยู่แล้วในเรื่องของตัวออกซิน
เคยแล้ว ออกซินครับ
นะตัว NAA
ครับอาจารย์
นะในนั้นก็พูดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อีกนิดนึงครับอาจารย์
นะครับสำหรับเงาะเนี่ยเนื่องจาก
ครับ ครับ
พันธุ์ปลูกของเราเนี่ย มันเป็น พันธุ์ที่มีดอกประเภทเดียว
ครับ
นะ เป็นดอกเขาเรียกว่าดอก กระเทยที่ทำหน้าที่เป็นตัวเมีย
ครับ
แต่บ้านเราจะมีต้นเงาะที่มาจากการเพาะเมล็ดที่เป็นเงาะตัวผู้ก็มีเป็นตัวผู้ทั้งต้นแต่ไม่มีการติดผล
ครับ ครับ
นะเงาะตัวผู้ก็เป็นตัวให้รองเกสร
อ๋อ
นะทีนี้เงาะ พันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยเมื่อมันไม่มีตัวผู้อยู่
ครับ
แล้วมันเป็นดอกกระเทยที่ทำให้เป็นตัวเมียทำให้มันขาดรองเกสร
ครับ
ผลที่ตามมาก็คือจะมีปัญหาของอาการที่มีการติดผลแบบไร้เมล็ด
ครับ
นะที่ อันเป็นลักษณะที่ไม่พึงประสงค์
ครับ
นะถ้าเป็นองุ่นติดผลไร้เมล็ดเราชอบ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเงาะไร้เมล็ดเราก็ไม่ได้เนื้อมีแต่เปลือก
อ๋อครับ
นะที่ ชาวสวนเราเรียกกันว่าเป็นเงาะขี้คลอก
ครับ
นะดังนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ เราจะใช้ NAA เนี่ย นะความเข้มข้นอยู่ตรงประมาณ 20 ถึง 40 ppm
ครับ
ไปเปลี่ยนเพศดอก
ครับ
นะครับเราจะไปพ่นไปที่ตัวช่อ นะขณะที่ยังเป็นดอกขนาดเท่า หัวเข็มหมุด
ครับ
นะครับ ดอกขนาดเท่าหัวเข็มหมุดนะมันจะ พัฒนาต่อมา เจริญเติบโตต่อ เสร็จแล้วประมาณ6วันหลังจากนั้นดอกตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเพศไปเป็นตัวผู้
ครับ 6 วันนะครับอาจารย์
ประมาณ6วัน
ครับ
คือถ้าเราพ่นวันนี้อีก6วันข้างหน้า
ครับ
มันถึงจะเป็นตัวผู้
ครับ
นะและฤทธิ์ของยา ของสารตัวนี้จะคงอยู่ในช่อนี้ได้อีกประมาณ11วัน อีก11วันนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นดอกก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็น ดอกกระเทยที่เป็นทำให้เป็นตัวเมีย นะครับ
อืม
ตอนนี้ลักษณะของ
เป็นระยะเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นระยะเดียว
อ๋อครับ
นะครับ งั้นลักษณะอันเนี้ยนะลักษณะของการที่เราจะใช้เป็นเปลี่ยนเพศดอกเนี่ย เราจะไม่พ่นทั้งต้นนะครับ
ครับ
ถ้าพ่นทั้งต้นมันก็ไปเป็น ตัวผู้หมดทั้งต้นโอกาสติดผลก็ไม่มีในต้นนั้น
ครับ ครับ
นะงั้นในต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าในกรณีที่เราปลูกแบบ3เมตรเนี่ย นะ
ครับ
ระยะ3 คูณ 5เนี่ย
ครับ
ใช้ตำแหน่งประมาณ3ช่อพอละ
สามช่อต่อต้นนะครับอาจารย์
นะ ครับ โดยที่ไม่ต้องพ่นทั้งช่อ
ครับ
นะ จุ่มเฉพาะตรงปลายช่อก็พอ
อ๋อจุ่มเอาก็ได้
ครับ
ครับ
หรือพ่นเฉพาะตรงปลายช่อก็พอ
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้อง นะไม่ต้องไปพ่นทั้งช่อ
ครับ
นะครับทำไมถ้าพ่นทั้งช่อช่อนั้นมันก็หมดสภาพแทนที่เราจะได้ผลด้วย
ครับครับ
นะครับ อันนี้ช่วงของกำหนดเวลาเนี่ยมันก็สำคัญเพราะราคาของผลผลิตของผลเงาะเนี่ย มันต่างกัน นะครับวันต่อวัน
อาจารย์เดี๋ยวผมตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตัวช่อ3จุด ของทรงพุ่มที่ถูกเปลี่ยนจากดอกกระเทยไปเป็นดอกตัวผู้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเนี่ย หลังจากนั้นเขากลับมาเป็นดอกกระเทยเหมือนเดิมแล้ว ดอกชุดนั้นให้ผลผลิตได้ไหมครับหรือไม่ได้เลย
ถ้ามันได้รับการผสมเกสรมันก็ติดผลได้
ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาคือมันเป็นดอกที่บานตรงท้ายๆของช่อ ความสมบูรณ์ของช่อมันก็จะลดลง
อ๋อครับครับก็แสดงว่าไม่ต้องไปคาดหวังกับ3จุดตรงนั้นหรอกครับอาจารย์
ครับ ก็ ควรจะทำตั้งแต่ช่อเริ่มเกิด
ครับ
อย่าไปรอจนกระทั่ง ดอกบานไปเยอะแล้วแล้วค่อยมาทำ
อ๋อครับ
นะเพราะราคาของผลผลิตของเงาะเนี่ย เช้าสายบ่ายเย็นในวันเดียวกันก็ยังต่างกันเยอะมาก
พ่นตอน
ไม่ใช่ครับไม่
ระยะหัวเข็มหมุด
ผมหมายถึงว่าราคาของผลเงาะเพราะฉะนั้นถ้าว่าเราสามารถทำให้มันติดผลเร็วขึ้น
ครับครับ อ๋อครับ
นะครับแทนที่จะรอ ให้มันบานเนี่ย เราทำตั้งแต่เริ่มต้น
อ๋อให้ติดซะ
ซึ่งยังไม่ทันบานเพราะเราก็ล่นเวลามาอีกตั้งร่วมเกือบ10
ครับอาจารย์
วัน
ครับ
นะ เมื่อมันติดผลเร็วขึ้นแล้วก็เก็บเกี่ยวเร็วขึ้น
ครับ
ชิงกันที่เรื่องของเวลา
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับครับ
นะ ก็ใช้แค่อยู่ตรงประมาณ 20-40 ppm เท่านั้นเอง
อืมครับครับ
นะครับ
ครับอาจารย์
อันนี้ก็ มันก็จะอยู่ได้11 วันนะ
ครับครับ
ครับ
อาจารย์เงาะ <coughs> ทำได้กี่รุ่นต่อปีกี่ครั้งต่อปีครับ
ปกติได้ประมาณปีละรุ่น
ปีละรุ่นเท่านั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ปีละรุ่นครับ
ปกติทำช่วงเดือนไหนครับอาจารย์
เพราะว่า ก็ ถ้าตามฤดูกาลเราทำให้ก่อนฤดู
ครับ
ถ้าทำให้ก่อนฤดูได้ราคามันดีกว่าอยู่แล้ว
ครับ
ก็อย่าลืมว่าอายุยอดชุดสุดท้ายถ้าเราทำให้มันแก่เร็วกว่าคนอื่น
ครับ
นะมันก็ออกดอกได้เร็วกว่าคนอื่น
ครับ
นะแล้วก็ชิงความได้เปรียบในเรื่องของการเปลี่ยนเพศดอกอีก
อืมเราก็จะมีเงาะขายก่อนเขา
แน่นอนเราขายหมดแล้วคนอื่นเขายังไม่ออกไม่เก็บเลย
อ๋อครับเรา
ต้องทำให้ได้แบบนั้นครับ
ครับอาจารย์ครับ วันนี้โอ้โหคลิปทุเรียนขนุน ส้มโอเงาะสมบูรณ์แบบมากเลยครับอาจารย์ใครได้ฟังทั้งสองคลิปนี้แล้วรับรองว่า มีความสุขทางการเกษตรแน่นอนครับอาจารย์
อันนี้ การจัดโครงสร้างเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเพียงส่วนประกอบอันหนึ่ง
ครับ
ของการจัดการทรงพุ่ม
ครับอาจารย์
ของตัวไม้ผล
ครับ
นะซึ่งเป้าหมายของการจัดการทรงพุ่มก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิต
ครับ
นะ นอกจากเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตแล้วเนี่ย
ครับ
มันไปลดต้นทุน
ครับ
นะคำว่าประสิทธิภาพนี่มันจะควบคุมถึงเรื่องของการลดต้นทุนของการผลิต
ครับ
นะใครสามารถที่ ทำได้ นะผลิตผลที่มีคุณภาพสูง นะแล้วก็มีต้นทุนต่อหน่วย หรือต่อกิโลกรัมต่ำกว่าเขาเพื่อน
ครับ
อันนั้นคือ ผู้ชนะ
ผู้ชนะนะครับอาจารย์ก็โอ้โหหวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรและผู้สนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับอาจารย์ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่พวกเรานะครับ
ใช่ครับ
หวังว่าโอกาสหน้าอาจารย์จะให้เทคนิคกับความรู้ดีๆอย่างนี้แก่พวกเราอีกนะครับอาจารย์ครับ
มีเยอะครับ
ครับครับ <laughs> กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับอาจารย์ครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ